นิทานเรื่องแหล่งพลังงานวิเศษ
ขุนนางทั้งหลาย เราใช้พลังงานจากธรรมชาติมากเกินไป หากเป็นเช่นนี้ต่อไป อาณาจักรของเราจะขาดแคลนพลังงาน เราควรทำอย่างไรดี
ฝ่าบาทหากเราสามารถหาพลังงานรูปแบบใหม่ หรือใช้พลังงานอย่างประหยัด บ้านเมืองของเราคงอยู่ได้ยั่งยืนขึ้นพะยะค่ะ
พระบิดา หม่อมฉันขออาสาเดินทางไปศึกษาเรื่องพลังงานจากหมู่บ้านต่างๆ อาจมีวิธีที่ช่วยให้อาณาจักรของเราใช้พลังงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพ
ดีมากลูกพ่อ จงออกเดินทางและนำความรู้กลับมาช่วยเหลือบ้านเมืองของเรา
ท่านลุงเหตุใดหมู่บ้านนี้จึงไม่มีการตัดไม้มาเป็นเชื้อเพลิงเลยหรือ
เราสร้างกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า และยังใช้ลมช่วยสูบน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรอีกด้วย
นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม พลังงานลมเป็นอีกแหล่งพลังงานที่สะอาดและไม่มีวันหมด ข้าเห็นสิ่งแปลกตาที่บนหลังคาบ้านของพวกท่าน นั่นคืออะไรหรือ
นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ พวกเรานำแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้มีไฟฟ้าใช้โดยไม่ต้องพึ่งน้ำมัน
น่าอัศจรรย์นัก พลังงานแสงอาทิตย์สามารถให้พลังงานแก่พวกท่านได้ตลอดวัน พระบิดา หม่อมฉันได้เรียนรู้ว่าเราสามารถใช้พลังงานจากน้ำ ลม และแสงอาทิตย์แทนพลังงานที่ต้องเผาทำลายสิ่งแวดล้อม
ยอดเยี่ยมมาก หากเรานำความรู้เหล่านี้มาปรับใช้ บ้านเมืองของเราจะมีพลังงานใช้ตลอดไปโดยไม่ทำลายธรรมชาติ